สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ในฐานะนักพูด ควรทำอย่างไร เมื่อถูกตั้งคำถามตอนที่หนึ่ง ผู้ฟังทุกๆท่านครับ การเป็นนักพูดนั้น สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และต้องพบเจออยู่เสมอ นั่นก็คือการถูกตั้งคำถาม ไม่ว่าจะเป็นถามเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ ถามเพื่อลองภูมิ ถามเพราะว่าต้องการก่อกวน หรืออื่นๆอีกมากมาย แต่การถูกตั้งคำถามนั้น มันมีข้อดีนะครับ นั่นก็คือ แสดงถึงผู้ฟังให้ความสนใจในตัวผู้พูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบรรยาย ในการถ่ายทอด ในการโคชชิ่ง ในการสอน ในการอภิปราย หรืออื่นๆอีกมากมาย ทุกท่านนึกภาพนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น หากในงานพูดแห่งหนึ่ง ไม่มีใครสนใจที่จะถามอะไรเลย ผู้พูดก็ทำหน้าที่ เพียงแค่ส่งมอบข้อมูลให้อย่างต่อเนื่อง การถูกตั้งคำถามมีข้อดีต่อมานั่นก็คือ เกิดการพัฒนาขึ้นทั้งสองฝ่ายครับ ผู้พูดก็ต้องมีความรู้ เสริมสร้างองค์ความรู้อยู่เสมอ ค้นคว้าหาความรู้เข้ามาให้กับตนเองตลอดเวลา ส่วนผู้ฟังนั้นก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเพิ่มพูน ประโยชน์ต่อมานั้นก็คือทำให้ทุกประเด็นนั้นคลี่คลายไม่มีอะไรต้องติดค้าง และสิ่งสำคัญก็คือทำให้บรรยากาศในการพูดคุยบรรยายสนทนาเสวนานั้นหรือสัมมนานั้นมีคุณค่าครับ ฉะนั้นการตั้งคำถามนั้นสำคัญมาก ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคำถามเปลี่ยนชีวิต และก็มีมากมายที่ผู้คนใช้คำถามนั้นสร้างชีวิต ฉะนั้นในฐานะของการเป็นนักสื่อสารนักขายนักขยาย ผู้บริหารผู้ดำเนินการหรือผู้จัดการ การที่เราถูกตั้งคำถามเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะก่อให้เกิดการเจริญเติบโตขึ้นทั้งผู้พูดและผู้ฟังครับ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี นำเรื่องราวดีๆมาส่งมอบอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกทุกวัน ใครเจอเราเขาโชคดีครับ สิ่งดีๆในชีวิตมาจากความคิดที่เรากำหนด วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ